สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับหยกสาวบ้านทุ่งค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หยกสาวบ้านทุ่งไปตลาดได้ปลานิลมาตัวหนึ่งค่ะ ลูกสาวบ้านทุ่งเริ่มเฮ็ดหมกหม้อปลานิลใส่ผักชีลาวค่ะ นี่ค่ะ ผักชีลาวหอมๆค่ะ ปลานิลค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอามาเฮ็ดหมกหม้อนะคะ เมนูเฮ็ดง่ายๆเมนูง่ายๆเลยค่ะต่อไปเราไปเบิ่งวิธีทำแล้วก็เครื่องปรุงที่หยกสาวบ้านทุ่งเอามาเฮ็ดหมกหม้อปลานิลกันเลยค่ะ เอามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะหยกสาวบ้านทุ่งสิเอา ตะไคร้มาซอยก่อนนะคะ ซอยตะไคร้เป็นชิ้นน้อยๆค่ะเราจะได้ไปโขลกมันจะได้แหลกไวนะคะ ต่อไปเป็นหอมค่ะ หอมเราก็ซอยเป็นชิ้นๆคือกันค่ะ ต่อไปเป็นขมิ้นค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งสิใส่ขมิ้นนำนะคะ ซอยเป็นชิ้นบางๆคือกันค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมหยกสาวบ้านทุ่งสิผ่าครึ่งก่อนนะคะ เพราะเขาต้นใหญ่ค่ะ ซอยเป็นชิ้นยาวๆเลยค่ะ ผักชีลาวค่ะ ซอยเป็นชิ้นยาวๆคือกันค่ะ เตรียมวัตถุดิบแล้วเรียบร้อยนะคะ เอามาโขลกพริกแกงกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่หอมลงไปก่อนเลยค่ะ หอมที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ขมิ้นค่ะเราใส่ลงไปยักสามสี่กลีบก่อนนะคะ พริกค่ะ ใส่ลงมาตำกันเลยค่ะ พริกแกงเข้ากับไปนั่นเรียบร้อยค่ะ โขลกพอหยาบๆหน่อยนะคะบ่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ เฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกหยกสาวบ้านทุ่งสิใส่ปลานิลที่หยกสาวบ้านทุ่ง เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะล้างทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยพริกแกงที่เฮาโขลกไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จักเล็กจักน้อยนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยรสดีค่ะ หรือว่าผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงหน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งสิใส่น้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราไปคนจักหน่อยนะคะ คนนิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ คนเพื่อให้เครื่องปรุงเขาละลายกับเข้ากับเนื้อปลาเฮานะคะ นี่เฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะ เตา ตั้งหม้อเลยค่ะ เปิดเตาตั้งหม้อ ปิดฝาไว้เลยค่ะ แล้วเราก็รอค่ะ รอให้ปลาเราสุกก่อนนะคะ มาเบิ่งค่ะ หม้อเราก็เดือดแล้วค่ะ หมกหม้อปลานิล ปลาเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้น เรามีขั้นตอนสุดท้ายกันเลยค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งสิใส่ผักชีลาวใส่ลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆจักหน่อยเกลี่ยๆนะคะ ให้ผักเขาเขาสลดสลดจักหน่อยค่ะ หมกหม้อปลานิลเฮาก็เป็นอันสุกเรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆอาหารบ้านๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานพี่น้อง หอมผักชีลาวขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ อาหารบ้านๆ เรียบร้อยหมกหม้อปลานิลใส่ผักชีลาว สูตรหยกสาวบ้านทุ่งเมนูง่ายๆ อาหารบ้านๆนะคะ พี่น้องเป็นอันเรียบร้อยค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ พี่น้องนี่ หิวข้าวแล้วค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะหมกหม้อปลานิลใส่ผักชีลาวค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้หยกสาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ